พูดไปเรื่อยแบบนี้ไปดูงานนี้ดีกว่า
ทำไมอ่ะ
อลังการแบบคนไม่ได้ไปเรื่อยๆไม่เสียยี่ห้อพี่ณวัฒน์คุณผู้ชมขาบอกเลยว่าเวทีมิสแกรนด์อลังการสุดๆคุณแม่เวทีใหญ่บันไดสูงเอ
เออ งานอ๋อมิสแกรนด์ ค่ะอืม ว้าว
อแสงสีเสียงจัดเต็มค่ะเหล่าสาวงามอุ้ยประเดิมกันแบบไม่มีใครยอมใคร
อุ๊ยสวยจริงอ่ะ
เริ่มสตาร์ทเดินเกมไวคนนั้นชนะเออ
เออ
คนชุดสวยๆมาประชันกันเต็มที่บอกได้เลยคำเดียวว่ามันจึ้งมันปึ้งมันเลิศคุณแม่อุ้ยดอกไม้เต็มเวทีเข้ากองวันแรกก็ว่าสุดจึ้งแล้วนะรอบเปิดตัวผู้เข้าประกวดบอกเลยว่าโอ้โหอลังการตาแตกคุณผู้ชมสวยสมมงไม่เสียชื่อแต่ละจังหวัดจริงๆค่ะงานนี้เนาะเจ็ดสิบเจ็ดสาวงามทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดค่ะต่าง
สวยมาก เออ โอ้ สวยมาก
character กันมาประชันความสวยความสับดูหุ่นเขาซะก่อนอุ้ยแต่ละคนเปิดเวทีมาด้วยแฟชั่นโชว์ชุดดอกไม้ประจำจังหวัดค่ะคุณผู้ชมทีมงานแต่ละจังหวัดทำการบ้านมาเป็นอย่างดีเลย create ชุดออกมาได้สวยมากงัดไม้เด็ดออกมาสู้กันหมดตั้งแต่เปิดหูเปิดตาวันแรกเลยเออที่โดดเด่นมากเลยนะออกมาเลยกระโดดออกมา
สวยมาก โอ้ โอ้จริงจึ้งมาก จังหวัดอะไรอ่ะเออ อืม
ได้แก่มิสแกรนด์นี่อุทัยธานี
หอ
มาด้วยชุดดอกสุพรรณิกาเออปิดหน้าปิดตานี้แหละค่ะแต่ให้รู้ว่านี่คืออุทัยจ้าเออ
นี่คนนี้เหรอ โอ้โห
เดินออกมาทุกคนจ้องไปหมดเลยที่ชุดนี้เอ๊ะใครอะใครอะเออ
เออ
อะไรที่ไม่เคยได้เห็นก็จะได้เห็นในเวทีนี้ค่ะไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนนายอดดอยเป็นบัวตองแบบตะโกนคุณผู้ชม
เออ เออ ค่ะ
ยกให้เลยมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอนนะเจ้างามขนาดงามแต่งามว่ารังสรรค์ออกมาได้ดีมากนี่สวยสุดๆค่ะอีกหนึ่งตัวเต็งที่เปิดตัวมาก็เรียกเสียงกรี๊ดได้ดังสนั่นเลย
ค่ะ
สำหรับจังหวัดภูเก็ตเออนี่กชเบ
อ๋อ กชเบ ล
ลมากับดอกเฟื่องฟ้า
เออ
สีสันพาสเทลชุดใหญ่สุดอลังไม่ตายเวทีอีกด้วย
ฟูฟ่องเวอร์
step การเดินคือสับเออ
เออ
และไฮไลท์สำคัญของเมื่อคืนที่ผ่านมาคุณผู้ชมเห็นอะไรไหมอุ้ยแวบแวบแวบนี่
อ๋อมงกุฎมงกุฎ
แสงเพชรมันแยงตาถูกต้องค่ะคุณผู้ชมค่ะเปิดตัวมงกุฎฉ่ำๆมาเลยสิบเอ็ดมง
มาก อืม
โดยรุ่นพี่นางงามปีที่แล้วนั่นเองนะจ๊ะปีนี้ดาวเด่นมงสวยๆนี่จะไปลงที่หัวใครแสงจะไปส่องที่ตรงไหนติดตามกันเรื่อยๆนะคะบันเทิงไทยรัฐจะเสิร์ฟให้คุณผู้ชมได้ดูทุกรอบอย่างแน่นอนแต่ใดๆก็แล้วแต่
อืม นะอืม
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยทำได้ดีหมดเลยเราเนี่ยจะเอามาพูดทั้งหมดเนี่ย
อ๋อ
มันไม่ทันเวลารายการสวย่หลายคนหลายจังหวัดสุดยอดอืม
ใช อืม ติดตามกับเรานะคะรับรองว่าได้ดูกันแบบว่าทุกอนูแน่นอนอืม
ใช่ค่ะว่าไงคะมิสแกรนด์วิภาวดี นี่อยู่ๆก็โพสต์เอออ่ะพี่ณวัฒน์ดูงานหน่อยค่ะโอเคไหมคะคนนี้เออ